ขอบคุณพี่ชะอุ่มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณพี่ชะอุ่มนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอสิงหานครนะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาสี่ผืนนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคา หนึ่ง ชิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเลือกซื้อได้เลยนะคะ ผ้า หนึ่ง ชิ้นขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อนะคะ สวยๆเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้ได้เลย คุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกัน คุณลูกค้าอัดแค่ผ้ากาวเยลลี่บางๆพอ คุณลูกค้าอัดแค่ผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะ คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบาย ใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าคะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายมากๆ คุณลูกค้าคะผืนนี้ค่ะ สีม่วงเปลือกมังคุดจะเป็นสีม่วงที่เข้มที่สุดนะคะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ สีชมพูกลีบบัวสวยๆสีชมพูกลีบบัวสวยๆคุณลูกค้าคะเป็นสีชมพูสวยหวานสดใสมากๆค่ะ คุณลูกค้านะ อันนี้นะคะเป็นเฉดสีที่คุณพี่ชะอุ่มสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงเฉดสีเหลืองค่ะ เฉดสีเหลืองวันนี้คุณพี่สั่งซื้อนะคะ จะเป็นสีเหลืองดอกคูณแล้วก็สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ สีเหลืองดอกคูณแล้วก็สีเหลืองมัสตาร์ดคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะซื้อ หนึ่ง ชิ้นก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขาหนึ่งชิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ทางร้านก็จะมีนะคะ ถุงผ้าแถมให้ฟรีให้ด้วยนะคะ วันนี้คุณพี่ชะอุ่มสั่งซื้อทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ก็จะได้รับนะคะตะกร้านะคะใบใหญ่ๆเป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่บอกว่าไม่รับของแถมนะคะ ขอเป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้ไหมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งผืนสี่ร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งผืนสี่ร้อยเก้าสิบ บาทผืนนี้สีเหลืองมัสตาร์ดผืนนี้สีเหลืองมัสตาร์ดเป็นสีเหลืองที่สวยแล้วก็ไฮโซมากๆตัดออกมาแล้วสวยมากๆคุณลูกค้าขาเป็นอีกหนึ่งเฉดสีนะคะ ที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อคุณลูกค้าขาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะผ้าถุงผืนที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้คุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆรุ่นนี้เป็นลายคลาสสิกลายโบราณคุณลูกค้าขาผืนนี้เก้าร้อยเก้าสิบ บาทผืนนี้เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็นผ้าถุงพร้อมใส่คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวสะโพกนะคะคุณลูกค้าขาความยาวสูงสุดสุดผ้าอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วถ้าคุณลูกค้ารอบเอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวสามสิบเจ็ดนิ้วจะเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยคุณลูกค้าขาที่นุ่มใส่อยู่ก็เป็นรอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบค่ะความยาวผ้าถุงสูงสุดอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้นะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าขาผ้าถุงรุ่นนี้นะคะที่นุ่มใส่อยู่คุณลูกค้าขาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะนุ่มก็จะมีนะคะสบายแถมให้ด้วยนุ่มมีสบายแถมให้ด้วยนะคะเดี๋ยวนุ่มหาคนนุ่มวางไว้ตรงไหนนะมีสบายแถมให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นสบายเข้าเซตกันเลยเป็นสบายที่เข้าเซตกันเลยนะคะคุณลูกค้านะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะตัดนะคะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอก็ได้คุณลูกค้าจะเลือกตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบนี้ก็ได้คุณลูกค้าขาราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าสิ้นตีนแดงผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาสวยมากๆค่ะจะมีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่ให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปกันนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับวันนี้นะคะนุ่มเลือกนะคะนะคะเลือกผ้านะคะเป็นผ้าสิ้นตีนแดงลายเล็กค่ะคุณลูกค้าขาสบายสวยๆที่เข้าเซตกันแบบนี้ค่ะแถมฟรีนะคะคุณลูกค้าขาแถมฟรีสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดผ้าถุงผ้าไทยผ้าสิ้นตีนแดงผืนนี้ค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะคะคุณลูกค้าขาทอเครื่องสองตะกอนะคะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะสั่งตัดผ้าถุงสวยๆแล้ววันนี้นะคะทางร้านนะคะจัดทำนะคะสบายสวยๆแถมให้ฟรีทันทีอีกหนึ่งอีกหนึ่งผืนเลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่เข้าเซตกันมากเป็นอะไรที่เข้าเซตกันแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะเลือกผ้าได้ด้วยเนาะมีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่มีลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่คุณลูกค้าขาได้นุ่มให้ดูนะคะ มีลายเล็กกับลายใหญ่นะคะให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปนะคะสำหรับผืนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นลายเล็กนะคะคุณลูกค้าขานี่ผืนนะคะลายเล็กอันนี้จะเป็นลายใหญ่อันนี้จะเห็นลายชัดกว่าใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นเนียนเรียบๆไปกับผืนผ้าเลยคุณลูกค้าขาแล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะคะถ้าชอบเหมือนที่นุ่มใส่บอกเลยนะบอกว่ารับผ้าสิ้นตีนแดงนะคะเหมือนที่นุ่มใส่คุณพี่คะสามารถสั่งตัดได้หรือว่าคุณพี่อยากซื้อผ้าไปตัดเองอยากซื้อผ้านะคะไปใส่คุณลูกค้าขาราคาผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าขารับลายเล็กหรือว่าลายใหญ่ดีคะลายเล็กหรือว่าลายใหญ่ดีคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะคะจะสั่งตัดเป็นผ้าถุงสั่งตัดเสื้อเหรอคะสั่งตัดเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาดูแลรักษาง่ายมากๆดูแลรักษาง่ายมากๆค่ะคุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยค่ะผืนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เหรอสีแดงก่ำนะคะผืนนี้สีแดงก่ำนะคะเลือกใช้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสีแดงก่ำผ้าหนึ่งชิ้นสามารถตัดเสื้อได้เลยคุณลูกค้าขารอบอกสูงสุดที่ตัดได้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบแปด นะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะจะมีสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะรับเป็นสีเหลืองดอกคูณก็ได้นะคะนี่เลยค่ะและดูไว้ชมก่อนจ้าแล้วก็สีชมพูกลีบบัวก็สวยค่ะนี่เลยค่ะถ้าสีม่วงเข้มๆก็จะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ขนาดผ้านะคะ คุณลูกค้าขาขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะเลือกตัดนะคะ เป็นเสื้อทรงไหนนะคะ คุณลูกค้าสามารถออกแบบได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากเลือกผ้าแล้วให้นุ่มตัดให้ชอบเสื้อทรงนี้แหละเสื้อทรงคอปาดวันนี้ที่นุ่มสวมใส่ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ รอบอก ห้าสิบ นิ้ว ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้าขาทางร้านขออนุญาตบวกเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะ ต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ คุณลูกค้าเพราะว่าต้องใช้ผ้าถึงสองผืนเลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าถ้าอกสี่ห้าสิบขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัดเป็นแบบแขนยาวลงมานะคะ คุณลูกค้านะเพราะว่าผ้าจะไม่พอนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าอกห้าสิบขึ้นไปนะคะถ้าคุณลูกค้าซื้อไปตัดเองเนาะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าจะไปตัดชุดอย่างเงี้ยคุณลูกค้าซื้อสามชิ้นได้เลยเพราะว่าถ้าผ้าถุงผ้าซิ่นอะไรเงี้ยมันได้เอวถึงสี่สิบสี่ สี่สิบห้าคือเราตัดได้อยู่แล้วแต่ถ้าเสื้อเนี่ยนุ่มขอแนะนำให้สั่งซื้อไปสามชิ้นนะคะถ้านำไปตัดชุดนะคะที่เป็นผ้าสีเดียวกันทั้งหมดเนาะอย่างเช่นอยากตัดชุดสีแดงใช่ไหมอยากตัดชุดสีแดงคุณลูกค้าขาเสื้อน่ะเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้านะคะไซส์นะคะคุณลูกค้าขารอบอกห้าสิบนิ้วขึ้นไปนุ่มขออนุญาตให้คุณลูกค้าสั่งซื้อไปสามชิ้นนะสามชิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปตัดเสื้อแล้วก็เป็นผ้าถุงหรือว่าตัดเสื้อกับกระโปรงอะไรเงี้ยตัดได้เลยคุณลูกค้าขาห้าสิบขึ้นไปอกห้าสิบขึ้นไปนะคะต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามีคุณลูกค้านะคะสอบถามเข้ามานะคะบอกว่าคุณลูกค้านะคะใส่เสื้ออกห้าสิบนิ้วนะคะเสื้อตัดเป็นเสื้อราคาเท่าไหร่คุณลูกค้าขา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าขาขออนุญาตแจ้งขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยคุณลูกค้าขาสบายใจได้เลยค่ะเพราะว่าของเรานะคะราคาแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้นะคะถ้าชอบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยอยากลองตัดอยากมีเสื้อผ้าไหมสวยๆไว้สวมใส่คุณลูกค้าขาสีเหลืองดอกคูณค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ สีชมพูกลีบบัวค่ะ แล้วก็สีม่วงเปลือกมังคุดคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยค่ะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ชอุ่มนะคะอยู่อำเภอสิงหานครนะคะจังหวัดสงขลาคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะอย่าลืมกดติดตามค่ะกดติดตามกด subscribe นะคะรับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของเรามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายหลากหลายคอลเลกชันหลากหลายรายการมากๆนะคะเข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวย้อนหลังทั้ง เจ็ดพันเก้าร้อย รีวิวกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ช็อปเพิ่มเติมกันอีกบ้างคุณลูกค้าคะเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด subscribe ค่ะรับสิทธิ์รับโปรจัดส่งฟรีไปเลยขอบพระคุณค่ะ